วันนี้เรามาเปิดกล่องใหม่กันเถอะ พ่อเอเอากล่องแรกเลย เข้าบ้านเข้าบ้าน ไปเปิดในบ้านนะ
การมี ยิมนาสติกโอลิมปิก ที่แอตแลนตาปี หนึ่งเก้าเก้าหก ตัวนี้เป็น ที่ซิดนีย์ปี สองพัน อันนี้เป็น pin collector คือสะสมเข็มกลัดเนาะ จะเห็นที่เสื้อเขาจะมีแบบ
เออ เยอะแยะเลย
เป็นแบบเข็มกลัด อันนี้จะมีตัว pin ของ ซิดนีย์ปี สองพัน ให้ด้วย ตัวนี้เป็น NASCAR ห้าสิบ ปี NASCAR นะครับครบรอบห้าสิบ
นักแข่งรถ
ปี NASCAR ใช่นักแข่งรถ กับมาสุดท้ายคือนิกกี้
นิกกี้ น่ารักเชียว กล่องเล็ก
โอเค ก็ยังไงก็ฝากติดตามที่หน้าเพจนะครับตุ๊กตาบาร์บี้มือสองนะครับ
ๆ สวัสดีค่ะ